สวัสดีผมผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้นะครับเป็นชุดแต่งนะครับก็บอกว่าเป็นชุดแต่งแล้วกันนะครับล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อของ Toyota Alphard ตัวใหม่ นะครับเป็นล้อชุดแต่งของสำนัก แอล เอ็กซ์ Mode นะครับล้อตัวนี้เป็นล้อขอบยี่สิบ นะครับเบอร์ใหม่ก็สี่ล้อเฉพาะล้ออย่างเดียวก็เกือบ หนึ่งแสน บาท นะครับถามว่าทำไมราคามันแพงมากเพราะว่ามันก็ราคารถมันก็ประมาณ สามถึงสี่ ล้านบาทก็คือซื้อบ้านได้หลังหนึ่งนะครับราคาล้อก็น่าจะประมาณนั้น นะครับแต่ว่าตอนนี้ล้อตัวนี้มาอยู่ที่ร้านเรานะครับราคาถูกลงเยอะไม่แพง นะครับอยากได้ขอบยี่สิบตรงรุ่นตรงสเปคโตโยต้ามาเอาตัวนี้ไปใส่ได้ นะครับเรามาดูหลังล้อกัน นะครับล้อตัวนี้บอกอะไรเราบ้าง นะครับล้อตัวนี้นะครับอย่างแรกเลยนะครับเป็นล้อขอบยี่สิบนะครับ กว้างแปดนิ้วครึ่ง นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่สามสิบห้า นะครับตัวนี้ไม่ใช่ล้อแท้ของ Toyota นะครับเป็นล้อของสำนักแต่ง แอล เอ็กซ์ Mode นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมให้ดูด้านหน้า นะครับถ้าล้อของเขาจะต้องมี คำว่า แอล เอ็กซ์ Mode อยู่ที่ขอบวงล้อนะครับตัวนี้เป็นล้อของชุดแต่งเขาเลยนะ นะครับใส่กับรถเอาผ่านมานะครับตอนนี้ลูกค้าทำเดิม ถอดยี่สิบออกจับมาใส่สิบแปดก็เลยเทิร์นออกมาสำหรับพี่ๆท่านใดที่มองหาล้อชุดแต่งของ Alphard อยู่ นะครับที่สามารถเอาไปใส่ Alphard Vellfire นะครับ Vigo Revo ตัวเตี้ย Innova Estima ใส่ได้หมดเลยนะครับสนใจสอบถามมาได้ทั้งชุดราคาถูกกว่าครึ่งนะครับบอกได้เลยนะประหยัดไปเยอะ นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะ นะครับร้านเราชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียน นะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ด หรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอย ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้นะ นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ